ในส่วนของโคกหนองนานี้ลดการครองชีพได้ในส่วนของอาหารกับเช่นโปรตีนมันปลาแบบนี้เราไม่ต้องซื้อ อย่างเลือกกินเราอย่างไรแบ่งค่าย ให้กับชุมชนค่ายก็ค่ายในส่วนของหน้าบ้านกับใจให้แบบ ซื้อเองค่ายเอง ทำผืนรัดระบงครบวงจร ที่ว่าผมปลูกไว้เป็นไม้ตัดยอด กับเราสามารถให้มันอยู่คู่กับพืชเศรษฐกิจได้กับเช่นปาล์มอันนี้เราไม่ต้องทำลายหมดกับเพราะผมโขน้องหน้าท่ามลายนี้ตัดปาล์มไปออกไปปาล์ม60 ว่าตนผมตัดออกไป30 ว่าตนอย่างเลือดที่ว่าตน กับ40 ว่าตนนี้ ตัดรวมมันก็ ยังได้ไล่โลครับยังได้ไล่กิโลยังพออยู่ได้ สมุนไพรครัวเรือนก็มีขิงมีก้ามีพริกกับขิงก้าขมิ้นอะไรแบบเนี้ยครับ
อันนี้พริก
พริก
ดีปลีบ้านเราเรียกดีปลี
กับดีปลีบ้านเรากับดีปลี นี่จะอมหลากหลายกับเป็นพืชสมุนไพรที่ว่าเราไม่ต้องไปหาข้างนอก ไม่ต้องไปหาข้างนอก ก็เรียกว่าตู้เย็นข้างบ้านช่วงนี้
อ่าค่ะ
เราไม่ต้องไปเอาพักในตู้เย็นนะครับถึงเวลาเราถึงเก็บแล้วก็ไปทานมันจะได้สดเต็มร้อยตรงนี้ครับไม่ต้องจะไปเพิ่มกากไว้ในตู้เย็นอีก แต่ก่อนนะพอว่าผมขุดไม่ตรงนี้เนี่ยผมปลูกข้าว ปลูกข้าวเราก็บอกไม่ ข้าวปลูกข้าวไม่ได้เก็บแต่ว่าไว้นอกเล่นกินเลย ซึ่งก็เลยทำนาผักบุ้งเลยก็ใส่บัวทำเป็นนาบัว ในนี้มีปลาดุกแล้วก็มีปลา สวายแล้วก็มีปลาเม่น ปลาเนยตัวแดงๆนั้นเป็นปลาเนย ครับแล้วมีปลานิ่นผมปล่อยหลากหลาย ครับเพราะว่ามันอยู่ได้แบบธรรมชาติ ข้าวปลาวะหมูเพลงวันดี <laughs> หมูเพลงพอได้จ่ายกล้องทุก
นี่เลี้ยงไว้กินเองว่าค่ายกันนะคะ
ครับ เลือกกินผมก็ค่าย เจ้า ครับถ้าว่าเราต้องการอีกค่ายก็จับใส่ถุงเลยก็มาแขวนไว้หน้าบ้านทำเป็นถุงขึงโล30แบบนี้อะไรแบบนี้คือค่ายทุกๆครับ
แขวนไว้ถึงผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่แต่ว่าแขวนไว้
ไม่ได้โยครับให้เน้นให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาซื้อเองค่ายเองให้ซื้อแล้วให้ใช้ตังค์ไว้ในกระจในจาก ตัวจะได้แล้ว ครับถ้าว่าท่องตัวก็ถึงลูกเนี่ย ปลูกปล่อยปีเดียว10 ปีกินไม่หมดครับ เหตุผลไหนว่ากินได้หมดคือมันจะเกิดแล้วก็มันก็สืบออกลูกออกหล้าน แต่ว่าเราเน้นไม่ได้เน้นจับแบบสู้ จับแบบตกแบบกระจังอะไรแบบนี้ ตามจะอยู่ได้เต้าวอน นี่อยู่ในกระนี่กระจังนี้นี่กว้างเม็ดยาว 2 เมตรนี่ตกประมาณ300ครับ300นี่อายุ2 เดือนก็ประมาณ6 ตัวโลเลย6 ตัวโลครับ
หก
ซึ่งจะ
หกตัวโลกี่บาทคะ
โลร้อยครับโลร้อยแต่ว่าผมคิดว่าประมาณให้ได้สัก6
โลร้อย
เดือนหรือว่าตามตัว4 ตัวโล ซึ่งจะ เบงครับซึ่งจะเบงค่าย เนี่ยอันนี้ที่เป็นฟักครับ
ที่แขวนพักแต่นี่
ที่เป็นควัก
อันนี้ที่ใส่ตัง
ครับที่ได้ตังตอนนี้ยังเลื่อยที่ได้ตังแล้วพักหมดแล้วครับเพราะว่าช่วงเช้านี้ผมจะปลูกติมตรงนี้ ทำเป็นตุ้งไว้เขียนราคาไว้ครับตุ้งละ10 บาท หรือว่า20 บาททำแต่ว่าเขียนราคาพอได้แล้วนี่วันนี้ ผมใช้ว่าจะกาวตุ้ง10 ตุ้งเนี่ยจากบ้านใช้ตังไว้แบบไอ้ก็ถือเองใกล้เอง ครับเพื่อทำเป็นจ่าตั้งไว้เดี๋ยวเขียนมาที่ใช้ตังครับผมจะเก็บต้นยินกับต้นยินเนี่ยจะเก็บไว้ กับการที่ว่าเรา เอาปักเอาปลาเอาส่วนที่ว่าเลือใจจากครัวเรือนแล้วนี่จะเอามาเบงปันเอาไว้ให้กับชุมชนก็คือเขาจะได้ลดค่าครองชีพ ในชุมชนไม่ต้องออกไปหาข้างนอกที่ราคาสูงราคาแพง ปลูกนอกหน้านี่แม้แต่3 ไร่หรือว่าไร่นี่ครับ ถ้าเรามีอาหารกินนี่เราก็ไม่เดือดร้อนเราได้โรยก็เราไม่ต้องจ่ายเลย ไม่ต้องเชี่ยง เบงตังโรยนั้นไปจ่ายขาหม้อไม่ต้อง เอาก็ผมรายได้จากโคกนอกหน้านี่เอาไปคว้าไอ้กองทุนแห่งชาตินะกองช
อ๋อ
สมมติว่าเราคว้า1,000รัฐเขากระทบทบให้1,000ไว้ได้จ่ายตอนชรา เร็วมา อันนี้เป็นวัวลูกผสม เลี้ยงง่าย ต้นทุนต่อตัวกับต้นทุนกำไร กับต่อตัวประมาณ10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับถ้าว่ามันหัวคุ้นเราคุ้น5-6 เดือนนี่
5-6 เดือนขายได้เท่าไหรคะ
กำไร ถ้าสมมติว่าเราซื้อโครงวัวประมาณ35,000นี่เราขายได้ตัวประมาณ70,000ครับ70,000เป็นการก็ในประมาณ10,000เราได้ประมาณ10,000ต้นๆ
ค่ะ
ประมาณนี้ อนาคตจะทำเว็บไอ้ก็เรียกว่าเกษตรอะไรที่ว่าใช้ระบบคอมพิวเตอร์ผ่านโทรศัพท์ ครับนี่ผม
Smart
สามารถ
Farmer
เวลาเราไปไหนก็เราสั่งปิดสั่งเปิดได้ทำแบบสามารถความ ทำเป็นตัวอย่างว่าทำการเกษตรนี่มันไม่หนักแล้วก็ไม่เหนื่อยแล้วก็ได้กินได้อิ่ม ครับในช่วงวิกฤต โควิดนี่กับ ช่วงประมาณมาปีว่าถึง2 ปีนี่กับท่านจะเห็นว่าเราอยู่ได้ตั้งตัว ครอบครัวผมและตั้งครอบครัวชุมชนคนรอบข้างหรือว่าในชุมชนนี่ครับจะไม่เดือดร้อน ว่าไม่ต้องขวนขวายไปหาคลังอาหารจากภายนอกชุมชนเพราะส่วนใหญ่นี่กับเราก็เน้นทำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาก่อนโคกหนองนากับเลยทำให้รู้ว่าชาวบ้านให้รู้ว่าเห็นว่า เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าโคกหนองนานี่อยู่ได้จริงครับอยู่ได้จริงผ่านวิกฤตโควิดได้จริงเราไม่ต้องพึ่งโลกภายนอกไปต้องเที่ยวเดินลาดนัดปะเนี่ยที่คนแออัด กับสามารถเราอยู่ได้โดยชุมชนโดยตนเองกับเป็นสิ่งดีๆครับ โครงการครับ ผมหวังว่าคนที่ว่าก็มีสวนร้อยไร่200 ไร่นี่ผมอยากให้เขาแบ่ง พื้นที่รัดสวนรักรายช่องรายหรือว่าสามรายให้มาสร้างเป็น คลังอาหารของครัวตัวเขาเองและครอบครัวเลือกก็เราได้แบ่งให้กับชุมชน ครับผมถือว่าเนี่ยเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ว่าเราได้รับ จากโครงการของรัฐบาลส่วนหนึ่ง แล้วจากที่เราได้เรียนรู้แล้วมารวมกันคิดรวมกันทำแยกกันทำแล้วมารวมกันขายทำให้ชุมชนเราอยู่ดีแล้วก็มีสุขมีความเข้มแข็งในด้านสุขภาพและก็ในเรื่องของ คลังอาหารครับผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าทุกคนควรที่ว่าจะคำนึงถึงอนาคต ของบ้านเราหรือว่าของประเทศต่อไปข้างหน้านี่ครับเรา จะต้องเข้มแข็งในเรื่องของคลังอาหารชุมชน
Soul.